มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเช่นกัน มีผู้กราบบังคมทูลให้ลดภาระการพระราชทานปริญญาบัตรลง แต่ทรงมีพระราชกระแสว่าทรงเสียเวลายื่นปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตคนละ หกถึงเจ็ด นาที แต่ผู้ได้รับนั้นมีความสุขเป็นปีๆ เปรียบเทียบกันไม่ได้ พระองค์ทรงเห็นว่าการพระราชทานปริญญาบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาบัตรมีความสำคัญ และรับสั่งว่าจะพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตปริญญาตรีไปจนกว่าจะไม่มีแรง พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรด้วยพระองค์เองเป็นเวลานานมากกว่า ห้าสิบ ปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จแทนพระองค์ โปรดให้ประดับธงชาติ ธงประจำพระองค์ ธงประจำพระองค์ที่เสด็จแทน และให้ทอดผ้าทิพย์อันประกอบด้วยพระครุฑพ่า เพื่อสื่อความหมายเสมือนเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่บัณฑิตทั้งหลายจะได้จดจำคือพระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่บัณฑิต พระบรมราโชวาทหลักที่พระราชทานแก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คือใช้ทรัพย์ในดินใช้ศีลในน้ำ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานด้วยพระองค์เองในวันที่ สาม พฤษกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จากนั้นก็ได้มีพระบรมราชหลักเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ว่าบัณฑิตเกษตรคือผู้สร้างชาติ จงพยายามเอาวิชาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมา ไปใช้เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองให้เต็มที่ ประเทศชาติเป็นประเทศกสิกรรม วิชาที่ท่านได้ศึกษาทุกสาขา ล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่การกสิกรรมและการเศรษฐกิจของประเทศโดยตรง ดังนั้น โอกาสที่ท่านทั้งหลายจะช่วยกันสร้างชาติบ้านเมืองในด้านนี้จึงมีอยู่มากมาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงพยายามช่วยกันทำหน้าที่ให้ดีที่สุด พวกเรา ชาวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้น้อมนำ ตามคำพ่อ มาปฏิบัติ ดังที่พระองค์ท่านได้ทรงปลูกต้นนนทรีไว้ให้กับชาวเกษตรของเรา เรา ขอเป็นนนทรี ต้นไม้ของพ่อ ที่ยังน้อมนำพระบรมราโชวาท มาปฏิบัติตน ตามที่พ่อได้สอนไว้ สำหรับในปีนี้ ได้มีหนังสือแจ้งจากสำนักพระราชสำนักราชเลขาธิการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ว่า ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ซึ่งกำหนดจะเสด็จ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นการโปรดเกล้า พระราชทาน เป็นครั้งสุดท้าย ขอให้บัณฑิตทุกท่าน ตั้งใจ ซ้อม เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร และปฏิบัติตน ตามที่พระองค์ท่าน ได้พระราชทานมาขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรลิลลี่กาวิตะ ประธานอนุกรรมการฝ่ายฝึกซ้อมและจัดขบวนเป็นอย่างสูงครับ และลำดับต่อไป จะเป็นการฝึกซ้อมใหญ่บนเวที